เข้าไปเลย
ได้ได้เข้ามาดูเลย
อืม
อันนี้ก็ สมมติเครื่องชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ
ครับ
เรา อาจจะต้อง มีตัวหนึ่งก็ได้หรือมีสองตัวก็ได้แต่ว่าตัวที่ใช้กาแฟแนะนำเป็นตัวเล็กๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้วางได้สมมติว่าเราใช้ตัวใหญ่ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม
มันวางแล้วมันติดขอบแล้วเวลาเรากดอ่ะมันลอย
อ่า ครับ
พอมันลอยอะน้ำหนักมันเคลื่อน ตัวเล็กน่าจะเหมาะกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยตัวนี้ก็ประมาณ2,000กว่าบาท ตัวนี้ประมาณ1,000กว่าบาท
อืม
ตัวนี้มันมี
อืมนี่แพงกว่า
ใช่ตัวเล็กแพงกว่าแต่ว่ามันมีรุ่นที่ถูกกว่านี้ก็มีนะ
<laughs> ตัวเล็ก ยี่ห้อเดียวกันไหมพี่
ใช่อันนี้คือทามอ
ทามอ
เวลาเรา
ไม่ค่อย RP
ใช่เวลาเราใช้งานแล้วก็วางตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็กดแทก่อนให้มันเป็นศูนย์ พอมันเป็นศูนย์แล้วเราก็ใช้
อันนี้อุณหภูมิได้ก็จะลอย
ใช่ฮะ ผมจะใช้ประมาณ18กรัมนะครับผมก็จะ บดประมาณ18.5เผื่อมันค้างผงค้างในเครื่องอะไรเงี้ย อืม
18.5โอเค
ใช่เผื่อผงมันค้างในเครื่อง อย่างเบอร์บดเนี่ยผมก็หาไว้แล้วล่ะ
อืม
ประมาณ25แต่ว่าเดี๋ยว
25 เลย
เราไปดูอีกที ว่ามันจะออกมาเป็นไง แล้วก็ไล่ผงกาแฟที่มันค้างออกก่อน เนี่ยผงกาแฟมันค้างอยู่เราก็เคลียร์ก่อน เนี่ย single dose มันดีที่ว่ามันไล่ผงกาแฟออกได้
อืม
เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับที่เราชั่ง
นิดนึง
อันนี้มันก็จะพอดีกับบาสเกตของเราแล้วก็เคาะไปเลยปุ๊บ ใส่ไว้ลอง แล้วก็เกลี่ย ไม่เห็นไหมมันจะเป็นจับตัวเป็นก้อนเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่เกลี่ยมันก็จะเกิด channeling ได้
Channeling
ใช่ที่มันแบบปิดปิดปิดออกมา
อ่าไม่เท่ากันโอเค
ใช่ครับ เกลี่ยอย่างเงี้ยให้มันทั่วคนจิ้มไปให้ลึกสุดเลย จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วก็เคาะอีกที เห็นไหมแล้วก็เกลี่ยๆมาตรงกลางกันผงกาแฟหก แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย distribute มัน เนี่ยเรียบแล้ว เนี่ยผมก็ไม่ได้กดแรงมากกดแบบพอดีพอดี เสร็จแล้วก็ใส่ไปปุ๊บ ทีนี้มันจะมีตรงนี้มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ แล้วก็ เริ่มใส่ เราวางแบบขนานนะตรงๆอย่าเบี้ยว อย่างเงี้ยปุ๊บ จะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่ พอดันไปเบาๆ ทำตรงๆเงี้ย
อืม
เนี่ย ไม่ต้องดันเยอะ
ไม่ต้องแน่นมากนะ
ใช่ฮะ
มันก็จะสุดของมันแหละแค่นั้น
ใช่
ที่มา
นี่ฮะมันจะมีฟังก์ชันเอสเปรสโซ่ก็คือมันจะแทตรงนี้อัตโนมัติเลยใช่แล้วพอเรากดช็อตอ่ะมันก็จะจับเวลาอัตโนมัติเนี่ยเห็นไหมเรายังไม่กดมันยังไม่จับเวลา
อ๋อมีฟังก์ชันได้เลย อ๋อ
นี่ผมใช้ไฟเบอร์2นะเพราะว่ามันเป็นขั้วกลาง
อ่ะ อันนี้คือลงปุ๊บมัน
เนี่ยเราเทประมาณเต็มแค่นี้ แล้วก็เอามันขึ้นมาปึ๊บ เดี๋ยวลองดูช็อตนะว่าออกมาเป็นไง
ได้ครับ
เริ่มแรกเรา เดี๋ยวมาชิมรสกาแฟก่อนว่าจะออกมาเป็นไงบ้าง
ที่มันแสดงคือเวลาป่ะพี่ เวลาที่ว่าใช่ใช่
เมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้คือเวลาอันนี้คือน้ำหนัก
น้ำหนัก30
ใช่
โอเค
อืม เธอไม่มีเหยือกเหรอ เหยือกแก้วว่างๆไม่มีเหรอ อ่ะไม่เป็นไร ผมก็จะใส่เนี่ยช็อตเอสเปรสโซ่30ใช่ป่ะผมก็จะใส่ประมาณ1:3ก็ประมาณ90
ครับ
แล้วผมจะล้างช็อตมาด้วยเพื่อเอาไอ้ตัวที่มันค้างอยู่ออกมาด้วย สัก100นึงก็เรามากินแบบไม่ใส่น้ำแข็ง
อืม
ลองชิมดูฮะแล้วบอกคุณหน่อยเป็นไงบ้าง ขมไหม
ผม
ขมใช่ไหมขมไปไหม
ไม่นะกลางๆ ไม่ไม่ ไม่ปีดอ่ะพี่
อืมคือถ้าเราสกัดโอเวอร์ไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าเราขมอ่ะค้างในคออะไรเงี้ย อืม
อันนี้มันอีลีนเขาเรียกว่าคล่องคล่อง
แต่ อืมเดี๋ยวลองแบบใส่น้ำแข็ง
นะ อ๋อมันจะค้างเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เหมือนเจออะไรบางอย่าง
เจอแล้ว
เหมือนเจออะไรบางอย่างแต่บอกไม่ถูก
พอใส่น้ำแข็งเปรี้ยวขึ้นมา มีเปรี้ยวปะ
เปรี้ยว อืม ทำไมมันเปรี้ยว
มันเป็นคั่วกลางอะ กลางเข้ม
กลางเข้ม
มันไม่ใช่คั่วเข้ม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าคั่วเข้มมันก็จะไม่เปรี้ยวเลยแต่ว่าที่กาแฟผมอะเวลาผมใช้โปรไฟล์ผมจะใช้เขาเรียกว่า เล่นเร่ง pressure profile ให้รสชาติมัน complexity ก็คือจะมีเปรี้ยวออกมาแต่ว่ามี after taste ขมหวานตอนท้าย
อืม
เพราะฉะนั้นร้อนร้อนกับเย็น มันจะรสชาติแตกต่างกันเลย ร้อนจะรสชาติอีกแบบหนึ่งเขาเย็นจะอีกแบบหนึ่งคือถ้ากินแบบเนี้ยมันก็จะแบบสดชื่น
อืมเย็นสดชื่นมากเลยพี่
อืม
อเมริกาโน่
เขาเรียกว่ารสชาติแบบ complex ไง ถ้าเรากินแบบสตาร์บัคหรืออเมซอนไงมันจะเจอแต่ขมๆอย่างเดียว
อื
<laughs> จะไม่ได้เจอเปรี้ยวฮะ
ม ได้แต่อย่างนี้มันทำกาแฟนมได้ป่ะพี่
ได้ครับ
เหมือนกัน
แต่กาแฟนมเราก็จะกดอีก ratio หนึ่ง
อีก ratio หนึ่ง
ใช่อย่างตอนเมื่อกี้เนี้ยช่วงที่ผมสกัดอ่ะ ผมเริ่มจากการ pre-infusion ก่อน pre-infusion หมายถึงว่าเราอ่ะ กดน้ำอ่ะเข้าไปในบาสเกตเพื่อให้กาแฟมันเปียกเพื่อให้มันพร้อมสกัดระหว่างที่เรา pre-infusion อ่ะกาแฟจะเริ่มทำการสกัดแล้วแล้วก็เริ่มคายแก๊สแล้วแต่ว่าเราจะไม่ใช้แรงดันเยอะแรงดันที่เราใช้ในการ pre-infusion จะอยู่ที่ประมาณ3บาร์พอ3บาร์ปุ๊บเราลงมาที่1บาร์ค้างไว้ที่ประมาณที่เมื่อกี้ผมค้างไว้ประมาณ5วิ ถามว่า pre-infusion ส่งผลอะไรกับกาแฟบ้างส่งผลต่อความเปรี้ยว สมมติว่าเรา pre-infusion เราไม่ pre เลย
อืม
หมายถึงปุ๊บเรากด9บาร์เลยปุ๊บ ถ้ากาแฟเป็นคั่วกลาง หรือคั่วอ่อนเงี้ยกาแฟเปรี้ยวแน่นอน
อืม
เพราะว่า มันเริ่มสกัดเลย
มันเร็วเกินไป
ใช่ใช่มันเร็วเกินไปแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรา pre นานเกินไปกาแฟก็จะสกัดเยอะไปทำให้ติดขมฝาดหรือว่าเหม็นเขียวได้ อืม
นานเกินค้างนานเกินก็ไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดความเปรี้ยวของกาแฟได้จากการ
อืม
pre-infusion
โอ้
ใช่เราต้องทำการทดลองไปเรื่อยๆว่า เรากาแฟตัวเนี้ยมันควรจะ pre-infusion กี่วิดีถึงจะได้ความเปรี้ยวที่เหมาะสม ถ้าเมื่อกี้เนี้ยเราแบบไม่อยากให้มันเปรี้ยวเลยอ่ะเรา pre-infusion นานขึ้นก็ได้สัก8วิ9วิ10วิก็ได้
อืม
มันก็จะลดความเปรี้ยวไป แต่ว่ามันก็เสี่ยงที่เราจะแบบขมฝาดตอนท้ายได้
อืม แล้วแต่เมล็ด
ต่อไป ใช่ต่อไปเรา ช่วงสกัดของความเปรี้ยว ถ้าสมมติว่าเราไม่อยาก คือกาแฟมันจะมีการสกัดมันจะแบ่งออกเป็นช่วงต้นกลางปลายใช่ไหมช่วงต้นความเปรี้ยวจะออกมาช่วงกลาง flavor จะออกมา ช่วง ท้ายความขมจะออกมาทีนี้กาแฟแต่ละตัวช่วงต้นกลางปลายไม่เท่ากันเราต้องหาเอาเอง แล้วเราต้องเลือกใช้แรงดันให้เหมาะสม เพื่อที่เราจะดีไซน์รสชาติของกาแฟแก้วนั้นออกมา อย่างเช่น เราต้องการจะดีไซน์กาแฟแก้วนี้ ให้แบบเปรี้ยวสว่างไปเลย แล้วก็อาจจะใช้แรงดันสูงในช่วงแรก แรงดันท้าย ในช่วงหลัง เอ้ยแรงดันเบาในช่วงหลัง
งานเบาช่วง
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้แรงดันน้อยในช่วงกลางอ่ะช่วงที่ flavor ของมันอ่ะ ช่วง flavor ก็จะหายไป
อืม
อาจจะได้รสชาติอย่างอื่นมาแทนแต่ flavor หาย แต่ถ้าเราใช้แรงดันเยอะในช่วงหลังเยอะเกินกาแฟก็ติดขม
โอเค
เพราะฉะนั้นเราเลือกใช้แรงดันให้เหมาะสม
เราควบคุมสามอันเนี้ยด้วยการ สามระดับ
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น machine เนี่ยมันจะใช้แรงดันประมาณ9บาร์ตลอดช่วงการสกัด
มันเท่ากันหมด
ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยเราไม่สามารถกำหนดแรงดันอะไรได้
อ๋อโอเค
ใช่อันนี้คือความสนุกของการใช้
แมนนวล
manual ใช่
เออ
มันก็เหมือนกับ รถที่เป็นเกียร์กระปุกอ่ะคือถ้าเรา torque เกียร์ในช่วงรอบที่มันเหมาะสมอ่ะมันก็จะพุ่งออกมาเร็วอะไรเงี้ย
ดูนะ อืมอืมอืม
เหมือนกันว่าถ้าเราใช้ แรงดันในช่วง flavor ได้เหมาะสมอ่ะเราหาช่วง flavor เจออ่ะ แล้วเราใช้แรงดันได้เหมาะสมอ่ะ แล้วเราลดแรงดันในช่วงที่แบบเราไม่ต้องการช่วง defect ของกาแฟ เราก็จะได้กาแฟที่ perfect สำหรับเสิร์ฟนั้นออกมาอย่างเงี้ย
โอเคเข้าใจ
คนตอนแรกอ่ะคนที่เข้าวงการชงกาแฟใหม่ๆจะตายเรื่องของการหาเบอร์บด คือตอนที่เราเครื่องบดแต่ละรุ่นแต่ละประเภทอ่ะเบอร์บดจะไม่เท่ากันสมมติอันนี้เราใช้เบอร์25ใช่ป่ะแต่อันนี้มันอาจจะไม่ใช่เบอร์25เห็นป่ะมันจะเป็นเบอร์2อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ machine ของมันตัวเอง
ใช่อยู่ที่เมล็ดกาแฟด้วยนะครับ
ถูกปะ มันกาแฟด้วย
ใช่อยู่ที่เครื่องที่เราใช้สกัดด้วยอย่างเงี้ย
อืม โอเค
แต่ถามว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราปรับเบอร์บดถูกหรือเปล่า อันแรกเลยคือ รสชาติกาแฟเราต้องชิม
อืม
ถามว่า อ้าว แล้ว ถ้าผมไม่ใช้เบอร์25เนี่ยผมใช้เบอร์อื่นแล้วสกัดกาแฟดีได้ไหม ได้ผมทำได้ ผมอาจจะใช้เบอร์สัก23ก็ได้ให้มันละเอียดขึ้น
อืม
กาแฟไหลช้าลงแต่ผมตัดช็อตไวขึ้น กาแฟแค่นั้นก็ยังกินได้อยู่
อ่า
แต่ถามว่า ตอนที่เราชิมกาแฟเราประเมินอะไรบ้าง หนึ่งคือ ที่สิ่งที่เราจะเจอในช็อตกาแฟนะ ความขม
ครับอย่างแรก
ขมหรือเปล่า ถ้าขม ถ้าขมแล้วทำยังไงขมแล้ววิธีแรกก็คือ หนึ่ง ปรับอยากให้มันหยาบขึ้นเพื่อให้มันจบใช้เวลาการสกัดจบไวขึ้น สองคือ ตัดช็อตให้ไวขึ้น สามก็คือใช้แรงดันบาร์ในช่วงผงให้น้อยลง อืม
ช่วงท้าย
อืม ถามว่าอ้าวแล้ว เราจะเลือกวิธีที่หนึ่งหรือว่าวิธีที่สองดีอืมต้องประเมินจาก ปัจจัยถัดไปก็คือ body ของมัน กับ after taste อืม
อืม
ไอ้ body หมายถึงว่า น้ำความเรียกอะไรนะ ความแน่นของ กาแฟ เช่นนมกับน้ำ นะครับ นมจะมี body ที่เยอะกว่าน้ำใช่ไหมฮะนมจะรู้สึกว่ามันแน่นๆอยู่ในปากมากกว่าน้ำกาแฟก็เหมือนกันกาแฟก็มี body เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเรายิ่งปรับผงกาแฟให้ละเอียดเท่าไหร่ กาแฟก็จะยิ่งมี body มากขนาดนั้น ถ้าเรายิ่งปรับหยาบ body มันก็จะหายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกมันไม่มี
โอเค
body เลยอ่ะเราก็ปรับกาแฟให้ละเอียดขึ้น
เข้าใจเลยคือหยาบอะเหมือนแบบน้ำมันผ่านเร็วไป
อืม ใช่
อ่า
อืม
แต่ถ้าละเอียดอะน้ำมันผ่านเยอะมันทำให้แบบรสชาติออกมา
อืม
body เยอะ
ใช่เราก็จะต้องเลือกว่าเราจะปรับให้กาแฟมันหยาบขึ้นหรือว่าเราจะตัดช็อตให้ไวขึ้น
อ่า
ขึ้นอยู่กับ body
โอเค
สองก็คือ after taste เวลาเรากินกาแฟไปปุ๊บอะมันจะควรจะต้องมี after taste คือค้างอยู่ในคอ เนี่ยผมกิน after taste ยังค้างอยู่ในคอเลย
อืม
เออเนี่ยแบบกินแล้วรู้สึกว่ามันค้างค้างอยู่ในลำคอค้างอยู่ในโพรงจมูกอะไรอย่างเงี้ย เกิดจาก เราต้องดูจากระยะเวลาการสกัดของเรา เช่น มาเมื่อกี้ผมอาจจะใช้สักประมาณ30วิ รู้สึกว่าโอเค after taste ขนาดนี้ดีแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่า after taste น้อยเกินไป เราต้องสกัดให้มันนานขึ้น
อืม
วิธีการสกัดให้นานขึ้นทำยังไงหนึ่งคือปรับผงกาแฟให้ละเอียดขึ้น
อืม
สองคือ ปรับแรงดันบาร์ให้น้อยลง ยิ่งแรงดันบาร์น้อยเท่าไหร่เรายิ่งสกัดได้นานขึ้นเท่านั้น
ก็เดินจากสองก็เหลือหนึ่งอะไรเงี้ยพี่
ไม่ฮะแรงดันคือการกดอันนี้
อ๋อแรงดันคือการกดอันนี้คืออุณหภูมิ
ใช่อันนี้คืออุณหภูมิใน chamber
ในการนี้
ใช่
แรงดันเนี่ยผมยังไม่ดู
ใช่
ยังไม่ได้ใช้ไง
เออก็คือตอนแรกใช่ไหมสกัดที่ผมใช้อะผมสะ pre-infusion ที่3บาร์ก่อน ประมาณ5วิใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วผมก็ค่อยๆไล่แรงดันไปเรื่อยๆผมค่อยๆกดนะผมไม่ได้แบบ ปึ๊กไป9บาร์เลย
ก็คือแบบมันลึกลึกอืม
ใช่คือมันจะมีช่วงจังหวะที่น้ำอ่ะ เข้าสู่ chamber ถ้าสมมติเรากดไปปึ๊ก9บาร์เลยเราจะทำให้เรากดยาก แล้วมันพอมันกดยากปุ๊บน้ำไหลออกยากอะกาแฟติดขม แต่ถ้าเรากดช้าไป
อืม
กาแฟก็ถูกสกัดได้ออกมาไม่เต็มที่
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องกดในน้ำหนักที่พอดีแบบ ไม่รู้อ่ะผมบอกไม่ได้ว่าเรื่องน้ำหนักมันขนาดไหนแต่ว่า น้ำหนักที่พอดีของผมอ่ะผมใช้แรงน้ำหนักประมาณนี้ แล้วแรงดันอ่ะมันจะค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆไต่ไปจนถึง9บาร์
โอเค
แล้วผมดูว่าประมาณ สัก9 ml ละพอ9 ml เนี่ยแรงดันมันควรจะถึง9บาร์ได้แหละ
9 ml
อันนี้มันคือแค่แบบทฤษฎีนะแต่ว่า
มันไม่ได้ตายตัว
ใช่
อืม
ขึ้นอยู่กับรสชาติที่เราดีไซน์กับเมล็ดกาแฟด้วยอะไรเงี้ยผมอาจจะใช้แรงดันอื่นในเมล็ดกาแฟอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่รสชาติที่ผมจะดีไซน์
ครับพี่
เดี๋ยวเราลองอะไรดี เดี๋ยวผมลองกดอีกแบบให้ชิมแล้วกัน
ได้
จะได้เห็นภาพ อันนี้ผมจะปรับให้มันละเอียดขึ้นนะดูว่าถ้าปรับละเอียดขึ้นแล้วผลออกมาจะเป็นยังไง
ที่
เนี่ยคือเราต้องหาเบอร์บดให้เจอก่อนตอนที่เราได้กาแฟมาใหม่ คืออาจจะถามเขาก็ได้ว่าพี่เครื่องนี้ สกัดเอสเปรสโซ่อ่ะใช้เบอร์บดประมาณไหน พอเราได้ guideline มาแล้วเราก็ลองดูเลยว่าสกัดออกมาแล้วน้ำไหลเร็วไปไหมน้ำไหลช้าไปไหมเราก็ค่อยปรับหยาบละเอียดขึ้นเองใช่ แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องชิม แล้วก็ประเมินว่าขมไปหรือยังหรือจืดไปไหมอะไรเงี้ย
อืม สุดท้ายก็ต้องประเมินจากการชิม
ใช่ครับ
อืม
แต่เราสามารถ ก่อนที่เราจะชิมอ่ะเราสามารถดู flow rate ของน้ำที่มันไหลออกมาหรือการกดไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเราละเอียดไปหรือหยาบไป
จากทฤษฎีก่อน
ใช่แล้วเราค่อยไปชิม
จากตาเราก่อน
ใช่ฮะ
เข้าใจแล้ว
เวลาที่เราแบบดู YouTube อ่ะแล้วเขาบอก หืมอร่อยอร่อยอะไรเงี้ย คือเขาอาจจะไม่ได้โกหกนะ
อ่า
มันก็อาจจะอร่อยของเขาจริงๆก็ได้
อ่าใช่
แต่เราไปชิมเราอาจจะไม่อร่อยก็ได้อะไรเงี้ย
เออ ชอบอันนี้ว่ะพี่
ไอ้ถังเนี่ยเหรอ เออก็ดีนะตอนแรกผมใช้ถังอันเล็กๆอะวางบนโต๊ะมันเกะกะไง
ไม่ ไม่ค่อยสะดวกเท่าอันเล็กๆอ่ะตรงเนี้ย
ใช่ฮะ
โต๊ะมันแบบนั้นด้วย
บางทีเคาะไปผงกาแฟมันก็เลอะเทอะ
กระจายเออ
ใช่
แต่อันเนี้ยดีผมว่าแข็งแรง
500 บาท
ใช่นะพี่
500บาท
อืม
ไม่ใช่วะหรือ1,000จำไม่ได้ละ
โอเคนะผมว่าแบบมันลงแรงได้อะ
เออเคาะมันเลยอะ เวลาไปออกบูธขาดไม่ได้เลยผม
พี่ออกบูธด้วยใช่ไหม
ออกบูธด้วย
โหดนิดนึงพี่
อะไรนะ
หกว่ะ
อ๋อไม่เป็นไร <laughs> คือทฤษฎีที่เราเรียนมาอย่างมันจะมีการสกัดอยู่3แบบคือ
ไม่เป็นไร
ristretto เอสเปรสโซ่ แล้วก็ lungo ใช่ป่ะ เออ ristretto คือสกัดออกมา1ต่อ1ถึง 1.5 เอสเปรสโซ่ก็คือ1ต่อ2ถึง 2.5
อืม
ส่วน lungo ก็คือเป็น1ต่อ3ถึง 3.5 อะไรเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้แฟร์ข้อจำกัดของมันก็คือน้ำมันใส่ได้ค่อนข้างจำกัด เออมันอาจสกัดได้ถึงแค่50ถึง60 ml ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นแบบเราจะเลือกสกัดก็ได้ว่า จะสกัดแบบ ristretto เอสเปรสโซ่หรือว่า lungo อะไรเงี้ย
อันนี้ผมเพิ่งได้ยินนะ
<laughs> ใช่ไหมครับไม่
เออ นี่ผมเพิ่งได้ยินแต่ว่าเห็น
เคยรู้จัก dirty ป่ะ
เดอร์ตี้รู้จัก
นั่นแหละ dirty สกัดแบบ ristretto ที่มันเป็นหยดๆออกมา เดี๋ยวดูนะ
1ต่อ2พี่ได้ยินไหม
จะสังเกตได้ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยพวกน้ำกาแฟไหลออกมายากเห็นไหม
ช้าแหละอืม ละเอียดเกินไป น่าจะหก
เราลองดู
อ๋อพี่ก็ต้องดูแรงดันตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าเนี่ยผมใช้แรงดันตามแบบแรงของผม
อ๋อ
ก็บอกว่าอะไรนะเอสเปรสโซ่1ต่อ2น้ำเอามาประมาณ30วิใช่ไหม
ครับ
อันนี้เกินแหละนี่เป็น 40วิแล้วจะเห็นสีช็อตออกมาเข้มเลย
เกินละ อืม โหแบบแค่สองเบอร์คือแบบ
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยอะพี่
ใช่ คือแบบเบอร์ผิดเบอร์เดียวผมรู้เลย
อืมเข้าใจเพราะด้วยความที่มันเป็น ความละเอียดเล็กๆไงใช่ไหมพี่
ใช่เป็นแบบเขาเรียก stepless
อืม
อันเนี้ย1นาที15วิแต่ผมสกัดออกมา25 ml
25 ml
เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าจะรสชาติเป็นไง
น้อยกว่าห้า น้อยกว่านั้นห้า
อืม
ครั้งแรก พี่เบิร์ดทำแฟนสองคน
ใช่ครับ
อ๋อ ผมจะทำคนเดียวไหว
<laughs> ได้ทำได้อยู่แล้ว ช่วงแรกลูกค้าอาจจะไม่เยอะไงเพราะว่าถ้าลูกค้าเยอะเราก็มีตังค์จ้างบาริสต้าแล้วนะ
ช่วงแรกอาจจะซอฟต์ก่อนนะ
ใช่
ผมว่า
ลองชิมดูแล้วบอกผมหน่อยเป็นไงบ้าง ชิมเลย
อืม
รสชาติแน่นขึ้นปะ
อืม
ขมไหม
ผมเหมือนเดิม
แต่รสชาติมันแน่นขึ้นใช่ปะ body หนักขึ้น ใช่ไหม
อืม
อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ายิ่งปรับละเอียดเท่าไหร่ body ยิ่งเยอะเท่านั้น
ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะมันก็โอเคนะ
ใช่ แต่ after taste จะสั้น คือแบบไม่ได้ค้างในคอนานปะหรือค้างนาน
ไม่นานเท่าอันแรก
ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสกัดสั้นกว่าไง after taste ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสกัด body ขึ้นอยู่ความละเอียดในการปรับผงกาแฟเราต้องปรับอันเนี้ยสองอันเนี้ยทั้ง after taste กับ body ให้ balance กัน เดี๋ยวลองกินใส่น้ำแข็ง
ค้างในปากแต่ไม่ค้างในคอ
ค้างในปาก
เออค้างในปากแต่ไม่ค้างในคอ อืม แต่ต่างจริง
ปรับแค่สองเบอร์ใช่ไหม
อืมแค่สองเบอร์เอง เปรี้ยวขึ้น
ยังไง
แต่รู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเมื่อกี้
อ่อนกว่าแล้วฮะ
อ่อนกว่าอันแรก
เหรอทั้งที่เราปรับละเอียดขึ้นเห็นไหม
อืม อืมใช่ แต่สดชื่นเหมือนเดิมนะหมายถึงว่า
อืม
ยังใช้ได้อยู่
ชอบอันแรกหรืออันสองมากกว่ากัน
ถ้าผมกินใช่ไหม อืมผมชอบอันแรก
เอาอันแรกมากกว่าใช่ไหม
อืม
อืม คืออันเนี้ยคือบางทีผมก็เอาไปใช้สกัดกาแฟนม เพราะว่ามันจะให้ body ที่เข้มข้น ส่วน กาแฟอเมริกาโน่อ่ะผมจะสกัดที่มี after taste เยอะ เพราะว่ามันจะให้แบบกลิ่นหอมชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม
เพราะคนกินกาแฟนมอ่ะต้องการความเข้มข้นสูง สู้นม มันก็จะผมก็จะ
ต้องไปเน้นที่ body
ใช่เน้น body แต่ว่ากาแฟดำอ่ะเน้นหอม
แต่ว่าถ้าแบบอเมริกาโน่ต้องไปเน้น aftertaste ด้วย
ใช่
อ๋อโอเค
ไงเป็นเทคนิค คือ ratio ในการสกัดอ่ะมันขึ้นอยู่กับเมนูที่เราใช้ด้วย
ครับ
อย่างเช่น ผมสกัดกาแฟนม ผมก็อาจจะ สมมติสกัดเป็นเอสเปรสโซ่ผมก็จะลากยาวกว่าปกติเพื่อให้มันเข้มสู้นมได้ หรือถ้าเป็นกาแฟปั่นเงี้ยผมอาจจะสกัดแบบ lungo ก็ได้คือผมลากไป60 ml เลย
โอ้
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่ากาแฟไม่เข้มอ่ะปั่นไม่ได้
ต้องใช้เหมือนแบบสองช็อตอย่างนั้นป่ะพี่
อันเนี้ยแหละช็อตเดียวนั่นแหละ
นี่ช็อตเดียว
แต่ว่าลากไป60 ml
ลาก 60 อ๋อ
9 บาร์ไปแบบไม่ต้องเล่น pressure profile เลย9บาร์ไป60 ml อะไรเงี้ย ให้มันเข้มสู้นมได้ นั่นแหละ คือเราต้องกำหนด ratio ของตัวช็อตอ่ะให้เหมาะสมกับเมนู เวลาผมสกัดอ่ะ อเมริกาโน่ผมจะสกัดอีก ratio หนึ่ง
ครับพี่
กาแฟนมผมก็สกัดอีก ratio หนึ่ง ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันขมไปอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะ
อืม แก้คือแก้โดยการใช้น้ำ
น้ำเพิ่มได้เติมน้ำเพิ่มได้ อย่างเมื่อกี้ผมก็เทไปประมาณ100 ml
ทำไมก็เท่ากับครั้งแรก
อันแรกประมาณ90
อ๋อแต่พี่แบบรวมเบนกันให้มัน100ถูกปะ
ใช่ หมายถึงว่าน้ำเปล่าอย่างเดียว100 ml
อ๋อ ครั้งที่สอง100 ml
ใช่มันก็จะแก้ขมได้
อ่า
อืม
เพิ่มอีก10
อืม
เกินแล้วเนี่ย <laughs> เอาแก้ว
ตอนที่แบบนักเรียนมาเรียนเยอะๆอะหลายๆคนเนี่ยต้องมาชิมของแต่ละคนอะไรเงี้ย <laughs> ชิมกันตาค้าง